ว Smart Family ถึงช่วงเวลาของ Smart Family แล้วนะครับซึ่งวันนี้เรายังคงอยู่กับครอบครัวสืบกุศลครับแม่นิดคำกองแล้วก็น้องพลอยพลอยไทรินสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้พูดคุยกันไปแล้ว<า>เรื่องความสามารถของสาวน้อยคนนี้ น้องพลอยของเรานะครับผู้ที่เป็นทั้งศิลปินเป็นคุณครูคแล้วก็อยากจะเป็นทน,นายความด้วยใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้ค่ะเราก็จะได้ไมาเห็นความสามารถของน้องพลอยที่บอกว่ารำไทยเก่งมากๆนะถึงขั้นว่าเป็นคุณครูสอนคนอื่นได้เนี่ยจะได้แสดงว่าฝีมือไม่ธรรมดาใช่ครับประสบการณ์5ปีที่ผ่านมามั่นใจไม่ว่าวันนี้เราจะรำออกมาได้ดีแน่นอน เขียงอ้อยจังมั่นใจไหมคะมั่นใจมั่นใจนะวันนี้คุณครูพลอยจะมาในบทเพลงการประทยชื่อว่าอะไรนะชุยชายพามค่ะอะไรนะคะชุยายชุยชายพามทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก้าวเคยเห็นชุยชายพามเหมือนจะแต่งตัวเป็นสีขาวๆว่ะแล้วก็มีเดบยวมาจุดแดงๆข้างบนว่ะครับใช่ค่ะทำไมถึงเลือกการแสดงชุดนี้มาคะแม่ชอบไม่ชอบ เขาชิคคุณแม่ก็ตัดกับมือเลยค่ะทำเองหรอทุกอย่างตัดยากไหมคะคุณแม่ตัดไม่ยากค่ะแต่ว่าตอนปักปักดินนะคะอ๋อมันมีรายละเอียดของชคใช่ไหมคะทำเองหมดคุณแม่ทำเองหมดโอ้โหนี่คุณแม่สนับสนุนทุกท่านจริงๆนะฝึกซ้อมนานหรือเปล่าช่ยใช้แพรมก็ไม่นานนะคะประมาณกี่วันอะเคยต่อตอนเรียนปีห้า ก็ถ้ารวมทุกอาทิตย์แล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งเดือนครึง่งการรำถุยฉายเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะเขาต้องฝึกซ้อมแล้วก็ถือว่าเป็นบทเพลงรำที่ค,ทค่อนข<ฆ>้างยากลยทีเดียวนะหันน้องยลมาดีกว่าก่อนที่เราจะไปชมการ<ฆ>แสดงรำรู้สึกว่าการรำไทยมีข้อดียังไงกับตัวเองบ้างครับบอกกับเพื่อนๆที่บ้านก็ข้อข้อดีก็ทําให้เราแบบยัไงไงอะมีสมาธิ<ฆ>มากขึ้นแล้วก็ได้ ได้แล้วบุคลิกภาพใช่ทำให้เราเป็นคนหลังตรงเดินสวยมีมารยาทใช่ไหมคะ่อะไรนะคุณแม่สอนตั้งหลังตรงอะไรนะอกตั้งหลังตรงเขมือทองเล็กน้อยไม่กลมหนา่ะอ๋อเอาละเขามีเป็นเซตนะขนาดนี้แล้วตอนนี้อยากจะเห็นการรำในชุดถุยฉายพรามใช่ไหมครับจะอ่อนช้อยขนาดไหนให้คุณแม่ให้กำลังใจนิดนึงดีกว่าคำที่หนึ่ง มีเขินด้วยมีเขินด้วยพร้อมไหมน้องพลอยพร้อมนะคะถ้าเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูการรำไทยชุดฉุยชายลางนะครับ HURRAAAAA <laughs> cool oh ้อยมากค่ะสุดๆไหนสอนพี่อ๋องสักท่าได้ไหมซักเมื่อกี้ท่าที่ผ่านมาเอาท่าที่ง่ายที่สุดเลยนี่อันนี้เขาเรียกอะไรคะตั้งวงตั้งวงบนกลางล่าวงวงวงมันตั้งวงตั้งวงใช่ไหมก็เออท่าอาจจะสู้ได้แต่หน้าซู้ไม่ได้เลยเล่าเล่นนี่เขาเรียกว่าตั้งวงค่ะเันได้อ่อนช้อยมากใช้เวลาซ้อมแล้วก็เวลาเรียนเนี่ย อาทิตย์ละหนึ่งวันนะครับเป็นเวลาประมาณเรียนพืน,นแล้วก็ที่สําคัญนะคะคือน้องสามารถแบ่งเวลาได้อย่างดีแล้วก็ไม่เสียการเรียนอีกด้วยค่ะให้น้องพลอยบอกกับเพื่อนๆทางบ้านหน่อยดีกว่าสําหรับใครที่กาลังหากิจกรรมทําอยู่อาจจะเป็นช่วงปิดเทอมหรือช่วงว่างเสาร์อาทิตย์อยากจะบอกเขาว่าเชิญชวนมารำไทยกับเราก็ได้ครับหรือมีกิจกรรมอื่นูที่อยากจ,จะแนะนำก็จะขอให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ของเราไว้นะคะใครสนใจเรียนก็ก็ใครสนใจเรียนก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิไทยรัฐดาวันเซรไปดูในเซเข้าไปดูในเฟซบุ๊กเป็นเพจได้ เราจะมาเจอคุณครูพลอยคนสวยนะคะใช่แล้วนะครับใครที่มีความสนใจนะครับโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ได้กับคุณพ่อคุณแม่เห็นจริงๆก็ทั้งรําไทยแล้วก็ทั้งฝึกบุค,คลิกภาพเป็น,นตัวด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเลยครับที่จะทําให้น้องๆเป็นกุนลสตรีไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบด,ด้วยค่ะใช่แล้วะค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะคุณแม่คะอยากให้คุณแม่ฝากนิยามความเป็นครอบครัวคะ่ะทำอะไรก็ได้ขอให้มีสุข ไปไหนไปด้วยกันเลี้ยงลูกก็เลี้ยงเหมือนเพื่อนค่ะอย่าไปกดเกณฑ์อะไรเข้ามากมีอะไรก็ให้คุยกันค่ะ และนี่ก็คือนิยามของครอบครัวสืบกุศลน,นะครับเราจะเห็นได้ว่าคุณแม่และก็คุณลูกเขาอยู่กันเป็นเพื่อนเนาะ,ะมีอะไรก็ปรึกษากันมีอะไรก็ทําด้วยกันแล้วจนวันนึงถ้าเกิดว่าน้องได้พบทางที่ใช่ทางที่ตอบโจทย์คุณแม่ก็จะเป็นผู้สนับสนุนและก็พาน้องไปถึงฝั่งันได้โดยเร็วที่สุดครับค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นิดแล้วก็น้องพลอยที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณครับ ทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวของช่วง smart family ค่ะช่วงหน้าพี่แชมป์มีเรื่องราววิทยาศาสตร์น่ารู้มาฝากน้องๆแต่ว่าจะเป็นอะไรติดตามกันให้ได้ค่ะ